มาเป็นในรองานวันนี้ค่ะครับผมคนเยอะมากพี่แล้วก็แบบแฟนบัมพีคือรวมตัวกันมาวันนี้เยอะมากจริงๆครับผมเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราจะรักบัมพีได้เท่ากับคนที่มาวันนี้หรือเปล่าเลยครับแต่ว่าเป็นการ์ตูนที่สนุกมากเป็นอนิเมะที่สนุกจริงครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูพร้อมกันนะครับผมวันที่25สิงหาคมนี้ครับผมเราเป็นแฟนยกตัวยกของบัมพีเลยใช่ไหมเหมือนว่าเกิดมาพร้อมกันก็ว่าได้ครับเออใช่ครับ ใช่ครับผมก็วันพีชยี่สิบห้าปีแปลงก็ยี่สิบห้าปีครับผมผมรอบยี่สิบห้าปีพร้อมกันมันมีความรู้สึกแบบยังไงบ้างคะรู้สึกว่าอยากจะมีปีที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดต่อแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะจบปีไหนไงแต่เราก็ไม่อยากให้จบไงครับอยากอยู่ดูไปเรื่อยๆใช่ครับผมเราพิชื่นชอบตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษนะครับความจริงชอบทั้งลูฟี่ทั้งชอปเปอร์ครับผมถ้าตอบผู้หญิงก็จะตอบว่าชอบชอปเปอร์ครับผมเพราะว่ามันน่ารักครับเราอยากจะ รายลา่ามันอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ถ้าต่อแบบเพื่อนๆผู้ชายเขาชอบลูฟี่ครับผมเพราะว่ารักพวกรักพ้องไงเหมือนเราอะไรประมาณนี้ครับผมจะจอยไงไบ้างคะจะได้ดีก่อนใครเลยวันนี้ก็น่าจะสั่งป๊อปคอรรอแล้วครับผมแล้วก็น้ำอัดลมเรียบ <c oughs> ร้อย <c oughs> แล้วครับ <c oughs> เข้าไปผมก็ดูโซยโซยโซยรอรอแล้วกลับไปผมก็จะแบบไปแซวแซวเพื่อนแกล้งจะสปอยใช่ครับผมเห็นว่าขิงเพื่อนไปเรียบร <c oughs> ้อยแล้วขิงเรียบร้อยแล้วครับผมขิงขิงตั้งแต่รู้ว่าจะได้ได้รับเกียรติ ได้รับเกียิมาดูเรื่องนี้ต้องใช้คํานี้เลยเพราะว่าแบบทุกคนคือแบบตั้งหน้าตั้งตารอเรื่องนี้จริงๆครับผมใช่รู้สึกใจหายครับผมก็อย่างที่บอกว่าเราอยากเห็นแก่ตัวไงเราอยากจะแบบอยู่กับเขาไปเรื่อยๆอ่ะจนแบบเราแก่แล้วอะไรพวกนี้แล้วเขาเขาค่อยจบได้ไหมแต่คิดไปหลายมุมก็แบบบางคนก็อยากให้จบแล้วอยากรู้ว่าแบบมันคาใจไงว่าแบบตอนจบจะเป็นยังไงวันพ,พีมันคืออะไรอะไรประมาณนี้ครับผม อะไรนะครับลุ้นตอนจบด้วยใหผมมาคิดว่าตอนจบมันน่าจะแบบหักมุมหน่อยๆปรากฏว่าวันพีทอาจจะไม่ได้สมบัติอะไรเลยอาจจะเป็นแบบแค่สั่งสอนประสบการณ์ที่แบบให้เราลุยให้รู้จักคําว่ามิตรภาพให้รู้จักคําว่าสามัคคีอะไรพวกนี้อาจจะต้องรอดูครับผมเราอยากให้จบแบบไหนับเปลี่ยนอยากให้จบแบบวันพีทเนี่ยอย่างที่บอกไปครับผมคือคําว่าเพื่อนคําว่าสามคัคคีสุดท้ายที่ผ่านมาวันพีทอาจจะแบบ เป็นแค่สิ่งที่ชักจูงให้เราอะอยู่กับเพื่อนรักเพื่อนแล้วก็ไปพร้อมกันมากกว่าอะไรประมาณนี้ครับผมฝากไหมครับแฟนใครที่อยากไปดูครับผมก็ฝากวันพีทเลฟรมเอ้ยครับผมฝากวันพีทฟิมเลสนะครับผมทุกวันที่ทุกวันไม่ใช่ทุกวันเบอร์แล้วเนี่ยฝากวันพีทฟิมฝากวันพีทฟิมเลสครับผม,ว,ว,มว,วันที่25สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมใช่ครับเหงาแตกเลยตื่นเต้นไม่ได้ออกือนนานนะใช่อะไรประมาณเท่าไหร่นายผู้ชม ความจริงช่วงนี้ก็จะได้เจอกันบ่อยอยู่ครับผมแต่ว่าถ้านับว่าระยะเวลานาน,านมากไหมก็ตั้งแต่โควิดอะครับผมก็ซาซาไปก็ไม่ได้เจอก็จะได้พูดคุยกันทางไลฟ์ในทวิตเตอร์ทางสื่อโซเชียลต่างๆมากกว่าครับผมไปที่ไานไปนี่แบบไปทําอะไรยังไงบ้างแฟนก็มีซุ้มซ้อมครับผมคอนเสิร์ตมีเล่นบอยคอนเสิร์ตนั่นเองครับผมซึ่งก็จะใกล้เปิดขายบัตรแล้วแล้วก็ใกล้ถึงวันโชว์แล้วตอนนี้ทุกคนก็แปดคนพี่ๆแปดคนก็คือ ซ้อมกันหนักมากอย่างเพิร์สเมื่อวานที่มีคุยในสเปกก็บอกว่าที่เพิร์สหายไปเพิร์สก็ซ้อมเหมือนกันใช่ครับผม,ผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะทําออกมาให้มันดีที่สุดอยู่แล้วครับนอกจากซุ้มซ้อมคอนเสิร์ตน,นะคือมีแบบว่าซุ้มซ้อมทำเพลงทำเพลงตัวเองมีมีไหมไม่รู้ครับอันนี้ผมไม่รู้เลยครับมีมีถามว่ามีไหมก็ยับให้ว่ามีคุยกับพี่แกงอยู่บ่อยครั้งตอนนี้ครับผม <S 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 ใช่ใช่ใช่ครับพี่แกงจีบเหรอคะอะอย่างงี้ อะไรนะครับพี่แกงสีเป็นทำเพลงด้วยหรอครับเหมือนเราเคยร่วมงานกับพี่แกงหลายรอบแล้วครับผมก็เลยเป็นพี่ที่สามารถคุยได้ทุกเรื่องแล้วพอคุยไปคุยมาบางทีมันมีไอเดียผุดขึ้นมากูก็อยากจะลองทํากันเพื่อความสนุกอะไรพวกนี้มากกว่าครับผมใช่ตอ<ค>นนี้พี่แกงก็ตั้นด็กแบบหลายๆคนมากเลยนะมีโอกาสไม่ที้เห็นแฟนอยู่ในสั <c oughs> งกัดของพี่ที่อย่างส้มโอ้ยให้เห็นแฟนอยู่สังกัดพี่แกงส้มเลยเหรอครับเดี๋ยวทางขวามือผมมันจะกระตุกไม่ไม่ครับเหมือนพี่แกงเหมือน จะเป็นแค่งานเพลงโดยเฉพาะเหมือนจะแบบเขาไม่ได้อยากจะดูแลเราหรือว่าอะไรพวกนี้เขาแค่แบบสนุกที่เวลาได้ร่วมงานกาันสนุกที่แบบเวลาได้นั่งพูดคุยกันในห้องเขาอะไรมากกว่าครับผมไม่ได้คิดกันเชิงธุรกิจอะไรเลยโกคเพลงด้วยกันก็ก็มีครับผมแต่โปรเจกต์ล่าสุดก็จะเป็นของเรียนเพลงกับคอนเสิร์ตมากกว่าครับผมตอนนี้คอนเสิร์ตมาก่อนครับ ความจริงเรารู้สึกว่าเรากดดันกว่าเดิมเพราะว่าพอมันมีระยะเวลาการซ้อมมากกว่าเดิมเท่ากับเราต้องทําให้ดีกว่าเดิมครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอมันเลื่อนไปปุ๊บแพลนที่ผมวางเพลงไว้เพลงเดียวของผมครับผมโลดะทิ้งหมดเลยเพราะว่าพอมันผ่านไปปีกว่าเพลงใหม่ๆมันเพิ่มขึ้นมาเยอะเราก็อยากจะแบบเอาเพลงที่แบบมันแม้คนดูแฟนคลับสนุกไปกับมันได้อะไรพวกนี้ครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยก็เริ่มจะเรียนเพลงใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วครับผม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงๆไม่ได้เลย,อยบอกเพลงที่เพลงเก่าที่รีเลนซไว้แล้วได้เพราะว่าจะไม่เอาขึ้นโชว์กับพวกของพี่โต้งซาวไซส์อะไรพวกนี้ครับผมจะต้องเปลี่ยนหมดเลยเหรอใช่ผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่แต่สําหรับผมผมรู้สึกว่าผมเปลี่ยนครับเพราะว่าอยากให้มันอัปเดตอยู่ตลอดเวลามากกว่าริปเพลงใหม่เพิ่มมาประมาณกี่เพลงครับใหม่ก็ระยะเวลาโชว์เดี่ยวมันมีจํากัดจํานวนเพลงอยู่แล้วครับผมแต่ว่าขอไม่บอกแล้วกันว่ากี่เพลงแต่บอกว่ายามงมากๆ ต้องทําให้ได้ใช่ครับอย่างตอนนี้ซ้อมหนักมากไหมครับซ้อมหนักครับผมแล้วก็มีออกกําลังกายควบคู่ไปด้วยพอรู้สึกว่าพอโควิดผ่านไปถึงแมถึงแม้ว่าเราไม่ได้ติดอ่ะแต่ว่าเราเหนื่อยง่ายขึ้นเพราะว่าด้วยความที่แบบนั่งนั่งนอนนอนกินกินอะไรพวกเนี้ยมันทําให้เราเหนื่อยง่ายขึ้นแล้วประก,กอบก,กับเพลงที่ผมจะไปโชว์เนี่ยมันต้องมันต้องเหนื่อยอยาก,ากหน่อยใช่ครับผมก็เลยต้องมีการวิ่งไปร้องเพลงไปหรือออกกําลังกายอะไร ด้านหลังก็จะมีการเตะบอลเพิ่มขึ้นมาครับผมอย่างช่วงนี้หันมาฟิตหุ่นม,มันคือมันเกี่ยวกับที่เราจะไปโชว์บอดี้ในคอนเสิร์ตหรือเปล่าอะไอยังไงเอ่อฟิตเพื่อสุขภาพที่ดีครับผมสําหรับโชว์อันนี้อาจจะอาจจะต้องดูอารมณ์ตอนนั้นครับผมว่าจะมีโชว์หรือไม่โชว์แต่ที่สําคัญคือพอเรารู้สึกตัวเองว่าเรารู้ตัวเองว่าแบบเราเริ่มอ้วนขึ้นนะน้ําหนักเราเริ่มขึ้นนะเริ่มเหนื่อยง่ายขึ้นนะ มันคือการนี่เราหันกลับมารักตัวเองครับผมก็คือการออกกําลังกายครับผมใช่ตอนนี้พอใจยังยังยังครับผมยังรู้สึกว่าคือผมตัดสินตัวเองจากการที่ร้องเพลงที่จะไปโชว์ถ้ายังเหนื่อยอยู่มันก็ยังไม่พอใจหรือว่าเตะบอลถ้ายังสนามเล็กยังเหนื่อยอยู่ก็ยังไม่พอใจยังรู้สึกว่าแบบมาสามารถอเราสามารถแข็งแรงได้มากกว่านี้เพราะเมื่อก่อนเราทําได้อะไรประมาณนี้แสดงว่าเรารู้สุน้อยเวลาแบบว่าเราซ้อมร้องเพลงมันรู้ ใช่ใช่ครับผมเพราะว่าขนาดเราร้องอยู่เฉยๆที่บ้านสภาพแวดล้อมมันอนํานวยอยู่แล้วครับเรายังเหนื่อยเลยแต่พอวันจริงปุ๊บบนเวทีคนเยอะๆความตื่นเต้นการมูฟเมนต์มันมันจะยิ่งเหนื่อยกว่าเดิมก็เลยแบบน่าจะยังไม่พอครับผมห่วงนะครับห่วงราะรส้สึกของแฟนถามว่าวันวันที่เราโชว์จริงจะไม่เต็มที่ห่วงห่วงครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาก็รอมานานแล้วก็อยากจะทําให้มันเต็มที่จริงๆเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่ รวมตัวกัน8คนมันก็ไม่ได้เป็นการรวมตัวที่ง่ายๆขณะเวลาซ้อมนัดซ้อมคือแบบนัดตารางคิวกันต้องนัดเดือนต่อเดือนล่วงหน้าเลยครับผมก็แบบอยากจะทําให้มันดีจริงๆครับตอนนี้ซิ่แข่ไปยังครับแเออถ้าลองจับดู <c oughs> มันจะเห็นแบบก็เป็นล่องนะแต่ว่ามันนิ่มไง <c oughs> มันยังไม่แข็งไงแต่ว่าเหมือนเราเี่ยโชว์ได้กดๆเอาแข่ใช่ครับเพราะตอนนี้เล่นอกเล่นไหลไงก็โชว์แค่นั้นไม่ก่อนใช่ เป็นเป็นช่วงโปรโมทตัวเองว่าเฮ้ยแล้วออกกำลังกายนะเราไม่อยู่บ้านเล่นแต่เกมนะใช่ครับผมแสดงว่าเดี๋ยวผมแต่งมาเขาจะได้เห็นในในข้อี่เป็นข้อตับลงอีกไม่รู้ครับผมหรืออาจจะแบบถ้าเล่นวีเชฟปุ๊บเออไม่รู้ไม่รู้ครับผมแต<ค>่ด้วยด้วยความที่อยู่บ้านผมไม่ค่อยใส่เสื้ออยู่แล้วไงแล้วแบบเวลาถ่ายรูปอะไรพวกนี้ก็ขี้เกียจจะลงไปใส่อะไรพวกนี้ครับขี้เกียจซักมีใครช่วยเทรนเป็นพิเศษไหมในการออกกำลังกายเอออยู่บ้านเทรนเองครับผม ใช่ใช่ครับเพราะว่าเคยไปหาเทรนเนอร์แล้วรู้สึกว่าระยะเวลาการขับรถจากบ้านเราอ่ะไปที่เทรนเนอร์มันทาให้เราหมดแรงแล้วตอนนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรแข่งกับใจตัวเองมากกว่าตอนแรกคิดว่าออกกําลังกายที่บ้านซื้อฟิตเนสมาหรือว่าอะไรพวกนี้ออกกําลังกายเองที่บ้านมันจะทำให้สะดวกสบายกว่าปรากฏว่าขี้เกียจต้องแข่งกับใจตัวเองครับผมใช่ไม่มีแข่งกับเพื่อนเหรอว่าโอ้ยใครซิแพคมาก่อนจะได้ ไม่มีไม่มีครับต้นใหญ่แข่งกับตัวเองมากกว่าใช่ครับผมแล้วก็โชคดีที่พี่ๆนอ์ฟิเนตเขายกเครื่องออกกำลังกายมาให้ฟรีเพราะว่าแบบพ่อเต่าแนะนํามาไงเราก็ลองพอเอามาปุ๊บพ่อเต่าก็พิมมาเลยบอกว่าออกกําลังกายเนี่ยนะลูกวันนี้วิ่งหรือย,อยังเป็นแรงผลักดันอีกอย่างหนึง่งครับผมว่าถ้าเราไม่ออกเดี๋ยวจะโดนพ่อเอาครับใช่พ่อเริมโชว์ด้านข้อนบนอย่างนี้มีความเนต์แซวแบบใช่ครับผมก็พี่ๆเพื่อน,นๆหลายๆคนก็เซลมาครับผมก็ ก็รู้สึกว่ายิ่งห้างเหมือนยิ่งยุอะแล้วยิ่งแบบเวลาแฟนลับเขาเรียกว่าอะไรว่าดูเสื้อผ้าเพิ่มเร<อ>ารู้สึกว่าเราชอบดูยิ่งยุไงเดี๋ยวนาคตเดี๋ยวเบื่อท่อนบนถ่ายคู่กระจกยอดยอยอดไลไรทะลุทะลายไหมครับอะไรนะครับ <c oughs> ยอดไลท์ทะลุทะลายไหมครับยอดไลท์ก็ก็ดีก็ดีครับเวลาถอดเสือ้อยอดไลท์ก็เอ็นเก็บเอ็นก็ขึ้นครับผม <c oughs> ใช่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มมาทางติกต็อกแล้วครับ Oh. แล้วรู้สึกว่าอเอาจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยอินก,กับ t ิกตอกมาเลยแต่พอแบบว่างๆมีวันนึงว่างๆเลยเอโหลดมาลองดูดีกว่าเพลินมากเลยชั่วโมงต่อชั่วโมงคือมันดูได้เรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยติกตอกเอ็นเกจนั้นก็ดีนะลองดูแต่เราไม่ใช่สายเต้นลองปืนตัวเองดูก่อนเฮ้ยลองเต้นดูเป็นไงล่ะภาพที่ออกมาแยบแยบแยบ ก็ต้องฝึกกันต่อไปครับผมใช่ใช่ครับแต่ก็สนุกดีครับผมเล่นแป๊เเ o, บเดียวแต่คนติดตามแล้วคนแต่ว่าคนดูเยอะมากใช่ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบคอยพพอร์ตชุด้องช้างเลยแล้วก็แอคเคาลติ๊กตอกผมมีประมาณสามแอคเคาลว่ะเพราะก่อนหน้านี้มีเพลงที่ประกอบซีรีส์บังเอิญรักก็เต้นติ๊กตอกช,ชาร์จไปแล้วก็ลืมพัสเวิร์ดก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆเลยอันนี้อันนี้คือไม่ลอกเอาละเพราะว่าถ้าลอกเอาปุ๊บจำพาสเวิร์ดไม่ได้นะ ใช่ครับก็เดี๋ยวขอพิสูจน์ตัวเองในวงการติ k t o k มากกว่านี้ก่อนครับผมเดี๋ยวยังไม่กล้าพูดว่าเป็นดาว t i k กต k ครับหลายๆคนเป็นดาวครับผมผมอาจจะเป็นดินอยู่ตอนนี้รอฟูมฟักอยู่ครับเห็นว่าเราเพลเนกับการเล่นติ๊กตอกเคยถ่าย t ิ k กต k อกนานสุดโผมเป็นคนทําอะไรเกินชั่วโมงไม่ได้อย่างแต่คอนเทนต์ล่าสุดอะก็คือภูมิใจตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ขนาดนี้แล้วหอ การที่เอาขนมเข็งมาทอดแล้วแบบพอเฮ้ยแสนแสนวิวแล้วมีกําลังใจในว,วันนี้ครับผมใช่ครับอันนั้นก็ประมาณ3 0 40นาทีได้ครับมานั่งตัดเตาหลังจากนี้คงอ,อยากจะอยากจะทำคอนเทนต์อะไรเสริมแฟนนะครับเป็นคนไม่ค่อยแพนอะไรล่วงหน้าเลยเดี๋ยววันไหนคิดอะไรได้ก็จะทำครับผมอย่างฉลามชอบงับคุณก็คือแบบดูแล้วแบบมันเ e อียร์วอร์มอยู่ในหัวก็เฮ้ยเอาสักหน่อยอยากลองงับดูเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงครับผม งับงับไปยังคบตอนนี้งับงับไปยังงับงับไปแล้วงับไปแล้วครับผมแต่ก็จะเป็นงับแบบฉลามเก่งๆหน่อยใช่ครับผมตามกระแสไปเนาะใช่ใช่ช่วงนี้ต้องตามกระแสไม่ได้ไม่ได้มันกําลังมาเลยฉลามมันชอบงับคุณแต่ผมนึงชอบคุณงับอะไรก็เป็นอะไรครับเฮินมันเยอะยังเป็นแบบท่านคนนมือไหวอยู่เลยคนอื่นเขาแบบยกนู่นยกนี่ อีกไม่กี่วันบัตรคอนเสิร์ตจ,จะจะขายแล้วครับผมก็อีกไม่กี่วันนะครับก็บัตรคอนเสิร์ตมิเนี่ยบอยก็จะเริ่มขายแล้วอยากให้ทุกคนตื่นเช้ามากันครับผมเวลาส0บนาฬิกาครับผมมากดให้ทันนะครับผมเดี๋ยวแปลนปลุกครับ <S <S พอโชวนี้ป่ตื่นเช้ามั้งเดี๋ยวเก้าโมงคึ้นเดี๋ยวผมทวิตเตอร์ละอย่าลืมกดบัตรกันนะอยากเจออยากเจอทุกคนจริงๆครับผมแล้วก็อยากบอกว่าดูทุกคนพี่ๆทั้ง7คนเนี่ยตั้งใจมากครับกับโชว์นี้ครับรับรองว่าถ้ามาดูเนี่ย คุ้มค่าบัตรแน่นอนครับผม